โอ้ย เบิร์ดเบาๆแล้วเนี่ยบัดนี้
พูดด้วยพูดด้วย
อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจคุณก็ไม่ต้องไปรู้มันเยอะ รู้แค่ในขอบเขตที่อะไรที่มันมีความสุขก็พอ คิดน้อยๆอย่าคิดเยอะ แล้วชีวิตจะมีความสุข เห็นไหมคุณมองลงไปเนี่ย มีแต่คนที่รักและเป็นห่วงคุณทั้งนั้นเลย เขาพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณเสมอเลย คุณทำได้ผมทำได้ทุกคนทำได้ สู่เขาวันเท่ามันแรงเอ้ยไป
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะ ที่เป็นกำลังใจให้นุกและปาย